ครับ ครับก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นะครับชาว บรบือนะครับที่เคารพแล้วก็ทาง ไอ้หนุ่มหนุ่มแจ็คกี้นะครับทางเจ้าของสถานีนะครับแล้วก็ พ่อใหญ่หำเข้าแตกก่อนะครับก็สำหรับมื้อนี้ทีมงานนะครับของบุญเทียมน้อยนะครับหนังตะลุง นะครับ ทุกชีวิตนะครับก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณนะครับทาง เจ้าของสถานีนะครับซึ่ง ได้ทีมงานนะครับหนังตะลุงนะครับมานะครับทำการแสดงก็ถือว่า นะครับเป็นบุญบารมีนะครับของหนังตะลุงบุญเทียมน้อยนะครับก็ได้มานะครับ หูจัก กับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบรบือของเฮาแล้วก็ทางสถานีเพิ่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับครั้งนี้นะครับก็ครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับของพวกกับผมนะครับหนังโปรโมไทยนะครับ ก็จ้าเพิ่นไปได้เบอร์โทรมาแต่ไสนะครับเออเพิ่นโทรไปหา นะครับพวกผมก็ได้มาหาเพิ่นนะครับก็ได้มาซอยงานนะครับก็คงจะเพิ่นคงจะเฮ็ดทุกปีนะครับเพราะว่า นะครับพวกผมก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับทางเจ้าของสถานีนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับทาง มหาสารคามนะครับก็พวกผมก็ได้ เล่นมาดนแล้วล่ะพี่น้องนะครับก็ถือว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเล่นอยู่กับสถานี นะครับของหนุ่มแจ็คกี้นะครับ พ่อใหญ่หำเขาแตกก่อเพื่อนว่า นะครับก็คงจะ สิได้เป็นพี่เป็นน้องกันไปนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวมหาสารคาม นะครับ ถ้ามีการมีงานก็ เชิญนะครับทางสถานีเพิ่นก็ได้นะครับหรือว่าสิไปทางบ้านผมก็ได้นะครับบ่ได้ว่ากันนะครับมื้อนี้นะครับต้องทุกชีวิตของหนังโปรโมไทยนะครับแต่กี้เป็นหนังน้อยๆพี่น้องนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบกว่าชีวิตนะครับนักแสดงนะครับก็ถือว่า แปลกขึ้นมาหลายนะครับแต่กี้มิตรกองกับแค้นพ่ายย้อยอไป นะครับเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับก็สำหรับ ช่วงต่อไปนี้นะครับก็คงจะเป็นการทำการแสดงนะครับผมก็สิมอบให้กับทางอาจารย์นะครับผู้เพิ่น นำทีมนะครับได้ พูดจาโซคุยกับพี่น้องเฮาจักหน่อยหนึ่งครับผม
สิบนิ้วของกับผมบุญเทียมน้อย กราบขมาคารวะ ต่อพระภูมิพื้นที่พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอาหักหลักบ้านหลักเมือง เมื่อนี้ บุญเทียมน้อยได้นำประเพณี ได้นำวัฒนธรรม ของไทยของเฮาซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นหนังตะลุงในด้านการแสดงศิลปะมาตีแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นซึ่งกับผมบุญเทียมน้อยเป็นผู้สืบสานตำนานศิลป์ในด้านศิลปะหนังตะลุง เมื่อนี้ก็สิได้ผ่านสายหูสายตาพ่อแม่พี่น้อง เออดีให้จังไดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เออค่ะถ้าบ่ถึงอกถึงใจก็ ขอกราบประทานอภัยถ้าบ่ถูกใจก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย เออบัดนี้ผมขอฝากสื่อฝากเสียงฝากสำเนียงไปตามคืนมายืนล่ำขับกอม พ่อได้เป็นยาหอมตอนศรัทธาพี่น้องแท่นยาหมองบรรทาวิน มรดกของไทยอีสานมันหักมีกินกินมาสานต่อให้มันยาว ขันเฮาบ่เท่าท่วงหาพัฒนาที่สูญสิ้น คำว่าศิลปินคือหมอลำหมอลองหมอกองและหมอปีหมอซ้อแค้นก็ดีมโหรีพื้นบ้านประเดี๋ยวท่านสิบ่เห็น เพราะบ่มีผู้เล่นสืบต่อกันไป ภูมิปัญญาของประชาชนชาวไทยสิบ่ยั่งเหลือข้าง ผมบุญเทียมน้อยเป็นคนกลางนำมาเว้าให้ฝูงเฮาได้คิดทำให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมกันรักษาวัฒนธรรมให้ยืนยงคงอยู่ใด เป็นคู่คู่ไทยเด้อครับเด้อ สิบนิ้วน้อม กราบเบญจางวางหัวใจไว้ไตรรัตน์ น้อมนมัสแฟนบุญเทียมทั้งใหม่เก่า เคยร่วมสุขทุกเข็นเป็นเพื่อนเรา ได้ทักกันบ้างเป็นบางคราคลายเหงาใจ ออกตำนานอันเล่าขานผ่านดวงจิต แนบสนิทจิตสำนึกคนรุ่นใหม่ ญี่ปุ่นดีเกาหลีเด่นไม่เป็นไร แต่วัฒนธรรมไทยควรดำรงให้คงอยู่ครู่ชาติไทย บุญเทียมน้อยจัดเสนอ ในท้องเรื่องสังสินใส นำมาว่าณที่มาของท้องเรื่องสังสินใส หยุดก่อนรอก่อน รอฟังบทฟังตอนตัวของหลานจะกล่าวว่า หยุดก่อนรอก่อนคอยถ้าฟังสุนทรตัวของผมจะกล่าวว่า จะได้เล่นไปตามเรื่องที่มันมี มีเด็กพระบาลี ออกมาว่า เชิญชมเล่นพอได้เป็นคนใจ จัดเรื่องสินไทย นำมาวาง ถ้ามันพังไปนี้ถ้ามันผิดไปหน่อย ขอไปละน้อยเถิดคุณลุงเจ้าข้าเถิดคุณลุงเจ้าข้า เชิญชมเล่นพอได้เป็นคนตา จงก็ดูแล จะกล่าวก่อน
โอ้ โอ้ย ละน้อง ละจังว่าเด็กเด็กขอหนอละช้อนฝ่าห้องลวง สาวหมอลำคิดหอดสูงไม่ยืนโอ้ โอ้ใช่ไหม ไม่ยืนโอ้ โอ้ใช่ ไหม โอ้ โอ้ย ละนา ละจังว่าสาธุเด้อ นั่งขอนบนอบเหนียวถวายบาทนอบังคม ขอสมมาพระโคดมผู้สองงานน้อยเห็นแกง ผู้สองงานเลยน้อยเห็น แจ้ง ลานักแสดงในเรื่องให้มาเคียงเก้ากระหม่อม ให้คนหาคนหอม ลำก่อนไหนกะยาของให้คนยองทั่วอีสาน ละทอละนี้อยู่ใต้หานขอเชิญแม่ขึ้นมาหา ละเจ้าหมอลำเชิญมามานั่งเฮียงเอ้ยละคาย อ่อง ละบางที่ลำผิดขอทอละนี้ให้ชี้ปอง เสียงนางเอกนางร้องให้มันใสดังแก้วขันฟังแล้ว ขันฟังแล้วให้มวนหู ตกมาบทบาทบูให้ได้ทาเพราะปันหนัง ขออาศัยความดังจากแม่ทอละนี้น้อย จากแม่ทอ ละนี้ น้อย ลายมาคอยปิดป้องบัดเขาร้องหรือเขาใส่กับทั้งอินทิราไทย อยู่ถึงฝ่าไฟสวรรค์ กับทั้งพรหมโลกฉันให้มากันในสมอง และบางที่คนมาลองขันใส่มนต์หรือกลทาง ขันใส่มนต์ หรือกล ทาง โอ้ยได้ชายสาวนั้นน้องเปรียบเพียงปอสี สาวนั้นน้องก็เพียงปอสีเป็นสตรีตำต้อยความดูบ่หลายรูปที่ลายกายกำดำมองพอข้องไปทำงานราชการคือเพื่อนเงินเดือนนั้นฝันเอาได้อยู่บ่มีทางต่อสู้นางน้องยังเก วันนี้จำเจสงสารชีวิตทรมานสงสารเลยไป ทำไรไถหน้าจุดฟืนปันอมความคืนขืนขมทนใจบ่ได้เรียนต่อมสองผิวกายดำซ้ำมสองคือการทำงานก็พอไม่ได้เรียนมสโอแล้วเนาะตัวเราเอาความรู้มีเพียงปอจีบ่มีคนยกย่องก็หาว่าดีที่แลน้องบ่ต้องก้าวถามถึงหาว่าฉันเป็นคนทำผมความรู้คือสู้แต่การทำนาเช้าตื่นขึ้นมาหากินตามบ้านอาบเหงื่อต่างน้ำทำงานอยู่ไปตามพื้นบ้านทำงานแลกเงินสังคมใครก็บอกเคยเข้าคอยเว้าบ่เจ๋งอีหลีไม่เหมือนกับพวกผู้ที่ขนาดตัวใครในบ่เห็นมีน้ำยาถ้าตาคอยพลาฉันมันตำ จ้าตาข่อยพลาฉันมันตำทำแต่งานอยู่บ้านมาแต่แต่ใดบอกใครใดไปเที่ยวเมืองหลวงบอกใครไปเที่ยวกรุงดังคือสาวน้อยสาวชาวบ้านเขาไปเยี่ยนต่อเหลือแต่ฉันทอนนี้ยังเป็นดังเขามันเศร้าหัวใจเหลือเกินมันเศร้าหัวใจเหลือเกินขาดเงินตัวเดียวก็ไม่มีใครช่วยอามวยอาตีอากูก็มีเส้นสู้ไปด้วยสบายส่วนน้องไม่มีเส้นมีสายมีแต่ตากับยายเลี้ยงควายไถนาอ๋ออะไรแท้แปลกของบ่ซื้อมีแต่ทุยหน้าซื้อเป็นเถิดสุวรรณส่วนน้องนั้นบ่ต้องห่วงสาวใดน้องนั้นบ่ต้องห่วงสาวเพราะอะไรความสุขสำเพราะเพียงน้องสำเพราะเพียงน้อง
โอ้จังว่าคำนางจังว่าลาน้องสาวจังว่าลานี่ละเป็นคำนางกะตะนังนี่ละบุญเทียมกากับบูชาบ่เกินขาดกะติขัดนั้นจารึกไปบอกไม่เว้นนี่ละเป็นนางของเรื่องสินใจต้องอยู่กับนี่ละเป็นพี่น้องไปเจ้าตัวนางสาละนานมาตะเตมุนทันใดนั่งฟังเจ้ายานี่เวนมันจักเป็นนี่ละหนทางไปใดตาเบิ่งควรนอนนอนน้ำไปไปฟังนี่ละเป็นผมลำคงที่เห็นนี่ละเป็นฟองทางกันเห็นหูนี่ละเป็นผีหมายเรื่องสินใจบอบแม่นของนี่ละเป็นผีไล่บอบเรื่องตายสุขเคิมเป็นนิทานนั้นดังเดิมบาปแก้วเปรียบนี่ละเป็นบ่ได้คันผงเจ้านี่ละให้คอยฟังเรื่องสินใจนี้คุณเงานี่ละเป็นหากต้นต้นไปเส้นนั้นเวลาการแปลมาเดจากไปลานใดมันเอาหนังสือปลอมสู่อดตอมนี่ละศึกษาคนตนไปปีจนผู้แจ้งกาจางกาจางกาจางเดี๋ยวน้าลุงเอ้ยวังสืบตอดเป็นแนวทางวังสืบตอดเป็นแนวทางวังยันยงประโยชน์ไปบอบนี่ได้นี่ละเป็นเตรียมจูนหาโตข้าวหาบุญยันบทบุญนี่ละเป็นของเดิม จอยกันเสริมบำรุงไว้หงใจนี่ละพ่อปั่นเจ้าแนวที่สันนี่ละเป็นแท่งเกลือยาลืมเกลือนี่ละหัวมันเถิงยามใจไปนี่ละเป็นส่งเสริมพวกพระดังนั้นตานำเขาเนมพระเจ้านี่ละเป็นเตรียมตอนตอนแนะนานาหนูนาตอนแนะนานาหนูนาเนสู้ลำยาก็ใจเอ้ยสู้ลำยาก็ใจเอ้ย สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบอระบือ ผมปลัดโปราชา ลูกเขยหล่าของชาวบอระบือเฮานี่แหละครับ ผมได้นำวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสาน มาเสนอสนองให้พ่อแม่ได้ดูได้ชมในค่ำคืนมือแรงนี้ เอาว่ามาจะใส่หนังตะลุงเออมาแสดงในคืนนี้มาจากอำเภอศรีสมเด็จเด้อครับเด้อบ้านหนองสีมุมหมู่ที่สิบตำบลหนองแวงข่วงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด <laughs> จังหวัดร้อยเอ็ดมาทางนี้เป็นสารคามเป็นเมืองนอง เออเช่นนั้นศิลปะวัฒนธรรมไทยผมเป็นผู้สืบสานตำนานศิลป์มา เออย่านมันหายเสื่อมสูญจาก เออประเพณีไทยเฮา เออฉะนั้นผมก็อนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ไว้ถ้าบ่มีผู้ส่งเสริมมันก็สิไปบ่รอดคือเก่าเนาะครับเนาะ เออฉะนั้นในมือนี้ในคืนนี้ผมก็ได้รับเกียรติอย่างสูงเออจากนายสถานีเพิ่นเจ้าของสถานี เออเลือกร้องเอากับผมมาแสดงวัฒนธรรม ตีแผ่ออกสู่สายหูสายตาของสาธารณชน ในออกในทีวี เออดีให้จังไดกะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อมันเป็นมรดกของเฮาดอกเออขี่ไล่กะว่าดีพักซี่กะว่าพักวัวไปล้นต่อเอาว่าแล้วผมว่าหลายยายห้างผมไปหรอกก็แล้ว แน่จังว่าคำนางจังว่าลาน้องสาวจังว่าลานี่แหละเป็นคำนางจังว่ามาบัดนี้ผมบุญเทียมว่าสิเปิดกินนมใบหอมม้วนนี่แหละเป็นสนดมบ่ผสมนี่แหละเป็นความคุยกันเท็จจริงนั่นตำลางมาเสริมมาสั่งบางคำจำเท่าเก่านับเป็นลานจังแต่ทำนี่แหละเป็นผู้เท่าตังแต่ผู้เด้อเป็นแต่ผู้เพิ่นจะเบานี่แหละเป็นเราว่าผมบุญเทียมความดูบ่แต่กาใจสูตรคำพี่รักตังวัดว่านี่อนุรักษ์ตังต้นจังมาต้นผู้เกิดตนนี่ละหาตามสอเบาเสียงเดียวเด้อนึกว่าแม่นนางลังกันดังเถือเถือเด้อละแม่ละพวกแขนเลยผมแต้มนี่ละบอกต้องคือเรื่องสินไส้บอกยันมือนี่ละแม่นสองมือมาคือสาวเจ้าเฉียนอาใจเพียนพยายามใดใจทำนี่ละจนเห็นแจ้งเลือดสีแดงของบุญเทียมน้อยสีแดงของบุญเทียมน้อยจะตำห้อยโบราณเราบนตาองค์นี่ละเพิ่นเราเอาพุทธองค์นี่ละเพิ่นเราเอาไว้เอจังนี่ละเป็นของป่ากันเราใจนั่นประสงค์ดูอยากเห็นดูเด้อเอาน้ำไป
น้ำไม่กันมันในนี่ละแม่นบ่ขึ้นดอกตกขึ้นนี่ละแม่นฝนน้ำตอนแม่นางละหนูนาตอนเออานานูนาในเขียวใบมอสะอ่อนเด้อเขียวใบมอสะอ่อนเด้อ กล่าวถึงพ่อพญาคุดสลาดเจ้าผู้เน่าปางตุ่มไผ่เพิ่นสิออกพระโอษฐ์ต้านจ้าว่าว่าจังไหนเชิญรับชมรับฟังได้หรอครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อละจังว่าดินเอ้ยดินบ่ละบือคำสูงคอยที่ใช้ง้อยตั้งโศกซองละว่าสิเห็นหน้าน้องปั๊มแล้ว แม่นบ่เห็น เด่นน้อง โอ้ย โอ้ย น้อง เอามาเขียนข่าว เอาดีนะ สำหรับตัวข้าเองก็คือพญาครุฑสลาด นับตั้งแต่ตัวข้าเองได้ครอบครองจึงจานพระนเรศแห่งนี้เป็นเวลาที่ช้านานผ่านมาแต่กี้แต่ก่อนก็อยู่เย็นเป็นสุขแต่ตกมาในค่ำคืนวันนี้ตัวข้าเองนอนสลับพับไข้ไปฝันว่าหอปราสาทแก้วหักยอดลงดินฝันว่าธงสังวานเกิดเป็นงูเกี้ยวณบัดนี้จะเรียกสนมเสนาออกมาปรึกษาหารือเห็นจะ